ทุกคนที่เคยผ่านมาทั้งหมดล้วนแล้วแต่เคยพลาดและผิดมาทั้งหมด ตอนนี้เราสำนึกผิดแล้ว เราขอขมาต่อผู้มีพระคุณของเรา บิดามารดาและเจ้ากรรมนายเวรของเราให้หมด ขอให้เราตั้งมั่นในการรู้สึกถึงลมหายใจของเราให้ได้มากที่สุด เพื่อให้สติมีกำลังมากขึ้น เพื่อให้ศีลของเราดำรงให้ตั้งมั่นมากขึ้น และให้เรามีจิตใจเด็ดเดี่ยว มีอารมณ์เดียว คือสมาธิแห่งความตั้งมั่นมากขึ้น เรากลับมาดูลมหายใจของเราด้วยความเบาๆ สบายๆ ละทิ้งสิ่งภายนอกทั้งหมดก่อนนะครับ ทำเพื่อตัวเราเองบ้าง ทำเพื่อจิตของเราบ้าง เราพาจิตของเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นมากมายเพียงพอแล้ว พาจิตของเราไปเกิดความเศร้าหมอง ความทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างมามากเพียงพอแล้ว ตอนนี้เราจงดึงจิตกลับมาอยู่ภายในของเรา และรู้สึกถึงลมภายใน รู้สึกฐาน รู้สึกคำบริกรรมด้วยความเบาๆ สบายๆ ถ้าร่างกายมันเจ็บปวด ดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจ อย่าเอาจิตตามเสียงใดๆภายนอกทั้งหมด เสมือนกับเรานั่งอยู่เพียงผู้เดียว ท่ามกลางหน้าผาสูง ที่เป็นอากาศเวิ้งว้างและก็ว่างเปล่า ตอนนี้เราเปรียบเสมือนบุคคลคนเดียวที่มีการรู้สึกถึงลมหายใจเพียงเท่านั้น ตอนนี้จะมีเพียงความรู้สึกถึงลมหายใจ รู้สึกถึงฐาน รู้สึกถึงคำบริกรรม ปลอดโปร่ง อยู่บนท่ามกลาง ความเวิ้งว้างและก็ว่างเปล่า ขออำนาจแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระอริยสงฆ์ ขอให้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าได้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ให้เราเปรียบเสมือนมองดูจากหน้าผาลงไป คล้ายๆกับคนที่ขึ้นเครื่องบินนะครับ มองดูภายใต้พื้นแผ่นดิน เห็นบ้านเรือน เห็นเรือนโลง เห็นคนกำลังทำงาน เห็นคนกำลังยื้อแย่งกัน เห็นคนกำลังด่ากัน ทำร้ายกัน ด้วยคำพูดบ้าง การกระทำบ้าง หรือแม้แต่เห็นคนที่มีความโลภ อยากจะได้สิ่งต่างๆ หรือแม้จะเห็นคนโกรธกัน เราเห็นว่าบุคคลที่อยู่ภายใต้ พื้นแผ่นดินนั้น ต่างวิ่งวนในการทำมาหากิน ต่างวิ่งวนในการถูกกิเลส ที่มีความโกรธ ความโลภและความหลง หลอกเขา และทำให้เขาเกิดการฟาดฟันซึ่งกันและกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเองก็เคยเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในใจของเรานั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง เมื่อความตายมาถึง คนที่โกรธกันจะเป็นจะตาย คนโกรธก็ต้องตาย คนถูกโกรธก็ต้องตาย เรื่องความโกรธก็ต้องหยุด เพราะไม่มีใครจำเรื่องราวเหล่านั้นได้อีกต่อไป เราจะโลภมากมายขนาดไหน เมื่อความตายมาถึง เราก็ต้องทิ้งสิ่งต่างๆไว้กับบนพื้นดินเหมือนเดิม ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราจงเมตตาและสงสาร เพื่อนที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย เช่นเดียวกันกับเรา เขาโกรธกัน เขาทะเลาะกัน เขาโลภดิ้นรนแสวงหาสิ่งต่างๆ สุดท้ายทุกๆคนก็เดินไปหนทางเช่นเดียวกัน คือเริ่มสู่ความแก่ ไม่ช้าไม่นานทุกคนก็ต้องเริ่มสู่ความเจ็บไข้ไม่สบาย และลงเอยสุดท้ายคือความตาย